สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนอง ทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ การทำนายดวงชะตาเป็นเพียงการทำนายดวงภาพรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 29 พฤษภาถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์มีสัญญาณบ่งบอกว่าจากนี้นับไปอีก 3 เดือน จะเป็นระยะที่ควรใส่ใจให้ความสำคัญกับสุขภาพความสะอาด ความเรียบร้อยของตนเองและที่พักอาศัย ไม่ควรปล่อยให้รกสกปรกเพราะรกบ้านก็จะทำให้รกใจ ชีวิตจะวุ่นวายตามไปด้วย ดวงการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะทางการเงิน เงินในบัญชีจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าส่วนใหญ่รายได้จะมาจากน้ำพักน้ำแรง แต่ก็พอมีโชคลาภบ้าง พอหอมปากหอมคอนะคะ รายได้รายจ่ายหมุนเวียนได้ตามปกติ แต่เป็นระยะที่ไม่ควรคาดหวัง กับการแสวงหารายได้เพิ่มเติมที่เลื่อนลอยคิดไปเอง หรือจากข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ เพราะอาจจะทำให้ผิดหวังได้ค่ะ ส่วนดวงการงานกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะเสนอความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ และเป็นความคิดที่แสดงให้เห็นว่าสามารถปฏิบัติได้จริง ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ที่จะได้รับความสนใจที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และมีชื่อเสียงลาภผลตามมา แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการผู้บริหารเป็นระยะที่ไม่ควรประมาทกับศักยภาพของพนักงานผู้ใต้บังคับบัญชา อาจจะทำให้เดือดร้อนเสียหายได้ค่ะ ดวงความรักนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะเป็นระยะที่ตามใจเธอและอดทนอดกลั้น หลีกเลี่ยงที่จะต่อปากต่อคำแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคนรักคู่ครอง ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้ แต่สำหรับคนโสดนะคะที่กำลังไขว่คว้าหารักจากแหล่งบันเทิงเริงรมย์หรือจากแอปหาคู่ออนไลน์ อาจจะทำให้มีเพศตรงข้ามเข้ามาติดพัน แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ ควรระวัง เพราะอยู่ในระยะที่จะเจอนักเสี่ยงโชค ที่เขาจะเข้ามาเพื่อหาลาภผลเท่านั้น สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน ชาวราศีกันย์นะคะ จงรับเอาแต่พลังดีๆไปหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี 2567 และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงให้กดถูกใจกดแชร์1ครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ท่านไหนนะคะที่ยังเจอวิกฤตในชีวิตขอให้เจอแสงสว่างเกิดปาฏิหาริย์มีงานชิ้นใหญ่ติดต่อท่านเข้ามาสร้างเงินสร้างทองให้ท่านปีหนี้ปีสินได้ ขอให้ท่านได้โชคนะคะ เพื่อจะได้สร้างความมั่นคงในชีวิต ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ